ดังนั้นเขาก็เลยใช้วิธีการเอาหนามมาติดรอบกาย เพื่อทรมานไม่ให้เรารู้สึก แต่ว่าของเรานี่ดูให้ดีนะถ้าเกิดว่าหายใจแล้วไม่รู้ไม่ได้กลิ่น กลิ่นอะไรไปไม่ได้รู้รสชาตินี่ไม่ได้หมดกิเลสนะนั่นแสดงว่าโควิดจะมาแล้ว <laughs> ให้รีบไปตรวจ พวกบอกโอ้ตอนนี้ข้าพเจ้าหมดกิเลสแล้วหายใจก็ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย <laughs> กินอะไรก็ไม่รู้รสชาติเลยนี่ผิดนี่คนละเรื่องเลยนะ แต่นี่เขาเอาหนามมาติดรอบกายบางตนมีเตียงเป็นขี้เถ้า ก็คือเอาขี้เถ้าร้อนๆมานอนคลุกจะได้ไม่ติดเขาก็คิดแบบของเขาบางตนยืนเอามือชี้ฟ้าอืมนี่ก็เป็นการทรมานสังขารอย่างหนึ่ง หรือไม่ก็ทรมานตนด้วยวิธีต่างๆบางตนก็ทรมานตนเองยืนอยู่กลางกองไฟทั้งห้ากอง คือเอากองไฟมากองล้อมตนเองเพื่อย่างตนเองเนี่ย ย่างจะได้มันไม่ไม่รับรู้อารมณ์ทางนอก นี่ก็เป็นวิธีการปฏิบัติขั้นอุกฤษจะเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคทั้งนั้นเลย บางตนให้ดวงอาทิตย์แผดเผาอยู่เหนือศีรษะของตนเอง พวกก็ไปยืนให้แดดเผา อยู่อย่างนั้นจนเกรียมไปหมด พญาวานรได้เห็นวิธีของฤาษีทรมานตนเช่นนั้นจึงคิดว่าฤาษีพวกนี้ทรมานตนเองให้เจ็บปวดเสียเปล่าไม่เกิดประโยชน์อันใดเลยโอ้ลิงนี่คิดได้เนาะ เนี่ยถึงว่าลิงลิงมีปัญญาลิงมีบุญไง ก็บอกโอ้ไปทำอย่างนั้นน่ะเพราะท่านเห็นตัวอย่างมาแล้วเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ามาแล้วได้พระอุปถัมภ์อุปถากแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่นานนักแต่ก็ซึมซาบแล้วก็รู้วิธีการปฏิบัติเข้าใจว่าก็คงจะได้ยินได้ฟัง ธรรมะจากพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ซึมซาบธรรมะมาบางส่วนเหมือนกัน พอเห็นว่าฤาษีปฏิบัติอย่างนั้นผิดทิศทาง ลิงก็คิดว่าจำเราจะต้องทำลายความเห็นผิดของพวกเขาเสีย เมื่อคิดได้เช่นนี้แล้วพญาวานรและบริวารก็ได้พากันนั่งสมาธิตรงหน้าของฤาษีเหล่านั้น เออต้องอาศัยลิงไปสอนนะ <laughs> นี่อาศัยลิงไปสอนไปสอนฤาษี แต่ของเรานี่ไม่ต้องอาศัยนะไม่ต้องไปรอลิงมาสอนหรอกนี่พระสอนผ่านซูมผ่าน จี บี เอ็น นี่ เปิดมาเหอะโอ้โหนี่เรามีโครงการปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะในช่วงเข้าพรรษานี่หลายโครงการมากเลยนะโอ้นี่มีทั้งคนเก่าคนใหม่ปฏิบัติกันทางก็เรียกว่าอะไรล่ะเอ่อง่ายแต่ลึกใช่ไหมปฏิบัติทั้งเขตนอกเขตในโดยเฉพาะในช่วงวันธรรมชัยนี่นั่งกันทุกวันอย่างน้อยวันละสองชั่วโมงบางคนสี่ชั่วโมงบางคนบอกติดโควิดไม่รู้ทำอะไรกันนั่งกันไปเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงโมทนานี่นี่ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปรอลิง นั่งกันได้เลยเรารู้วิธีการแล้วรู้วิธีการปฏิบัติรู้วิธีการวางใจ นั่งมากมันเมื่อยก็เดินเดินมากมันรู้สึกว่าอ่ะไม่รู้จะทำอะไรก็สวดธรรมจักรกันไปเห็นไหมเรามีวิธีการแบบของเราไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปเสพข่าวมากบางคนเสพข่าวจนหัวร้อนนะโอ้เอาอีกแล้วเหรอวันนี้ตายตั้งสองหมื่นสามหมื่นโอ้หัวร้อนเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับนะ ดังนั้นก็อยู่กับมันแล้วก็ทำใจของเราให้สบายๆอยู่ในธรรมะ แต่ลิงเหล่านี้กับบริวารเห็นพระปัจเจกเห็นฤาษีผิดทางอย่างนั้นก็เลยคิดจะสอนก็เลยพากันไปนั่งสมาธิสอนฤาษี เมื่อพวกฤาษีเห็นพวกลิงกระทำเช่นนั้นก็เอาเหตุการณ์นั้นไปบอกแก่อาจารย์ของตนอ๋อ ก็ไปนั่งต่อหน้าบริวารของฤาษีฤาษีเห็นปุ๊บก็ไปแจ้งอาจารย์ใหญ่ พวกฤาษีที่เป็นอาจารย์เมื่อได้ยินเช่นนั้นก็คิดก็คิดขึ้นได้จึงพากันนั่งสมาธิทั้งหมด อ๋อแม้แต่ฤาษีเหล่านี้เขาก็จะมีบุญเก่าของเขาอยู่เหมือนกันนะ พอเห็นสัตว์มาทำอย่างนั้นเข้าก็รู้ว่าเอ๊ะ แสดงว่าสัตว์เหล่านี้มีปัญญา มันเรียนรู้มาได้ขนาดนี้ แต่เขาก็ไม่ได้ถือทิฏฐิมานะว่ามันสัตว์เดรัจฉานมาสอนเราได้ยังไงไล่ตีมันไปไม่ใช่ ก็มามองว่าเออสิ่งที่มันทำเนี่ยมันมีมันมีเหตุมีผลนี่ ก็เลยพากันนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมตามลิง แต่ด้วยบุญบารมีเก่าที่พวกท่านเหล่านั้นบำเพ็ญมานะ ด้วยบุญบารมีที่บำเพ็ญมา ก็ทำอยู่เช่นนี้ไม่นานพวกฤาษีทั้งห้าร้อยตนก็เข้าใจหลักของโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดก็คือหลักของการบรรลุธรรม อันเป็นหนทางนำไปสู่การตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า อ๋ออย่าลืมนะลิงในเรียนรู้มาจากพระปัจเจกพุทธเจ้าพอมาสอนฤาษีฤาษีก็เรียนรู้จากลิง จนกระทั่งรู้เรื่องราวการบรรลุธรรม แล้วก็ต่อมาเนี่ยพวกฤาษีทั้งหลายก็ได้บรรลุเป็นพระปัจเจกตรัสรู้หรือว่าบรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า หลังจากนั้น ท่านก็คิดว่าพวกเราได้บรรลุธรรมจนเข้าถึงพระนิพพานเพราะพญาวานรตนนี้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพวกฤาษีตัวนี้ถือว่าได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วนะทั้งหลายเหล่านั้นก็พากันไปหาใบไม้รากไม้และผลไม้ มาเลี้ยงดูพญาวานรและบริวารมิให้ได้เดือดร้อน ก็เหมือนว่าท่านก็เวลาไปหาผลหมากรากไม้ก็เอามาเกื้อกูล เพราะถือว่าพญาวานรกับบริวารเนี่ยมีอุปการะคุณทำให้ตนเองได้บรรลุธรรม ก็เหมือนเวลาเราเหมือนพระท่านบิณฑบาตมานะ บิณฑบาตมาท่านก็เอาไปเลี้ยง ให้ไก่บ้างให้สุนัขให้แมวให้อะไรอย่างเนี้ย ก็เหมือนกันท่านก็มีผลไม้ท่านอะไรนั้นเหลือก็เอามาให้กับพญาวานรกับบริวาร